สสพรรคประชาชนออกมาแฉนะครับว่ามีการของงบเพื่อที่จะปรับปรุงโครงการในรัฐสภา ทั้งที่เพิ่งใช้มาได้แค่ 5 ปีเยอะแยะมากมายครับ ยกตัวอย่างเช่น ปรับปรุงพื้นที่บริเวณพิพิธภัณฑ์ของรัฐสภา ใช้งบรวม 120 ล้านบาท และมีผลผูกพันไปจนถึงปี 2570 และยังมีโครงการพัฒนาโรงหนังระบบ 4D ในรัฐสภา รูปรสกลิ่นเสียงมาครบ เหมือนกับที่ไปชมในห้างสรรพสินค้า งบประมาณ 180 ล้านบาท ซึ่งทางตัวสสก็ตั้งคำถามนะฮะว่ามันจำเป็นและมันส่งเสริมประชาธิปไตยตรงไหน มีของงบปรับปรุงห้องประชุมอีก100 กว่าล้าน ซึ่งสสบอกว่าผมก็ใช้อยู่ทุกวันเนี่ยไม่เห็นมันจะมีปัญหาตรงไหน และที่น่าสนใจครับ มีงบเพิ่มทักษะภาษาจีนสำหรับสวของงบประมาณกว่า2,300,000 บาท โดยเรียนเสร็จจะบินไปเข้าแคมป์ที่เมืองจีนอีกฮะ โดยขอเฉพาะเจาะจงมา 15 คน สสถามเลยฮะ สวขอเรียนภาษาจีนคาดหวังผลอะไรเหรอ จึงขอเรียกร้องให้เปิดเผยข้อมูลทุกอย่างกับพี่น้องประชาชนครับ